คนมามาบอก
อืม
เป็นเป็นผีมาบอก บอกว่าช่วยด้วยแล้วก็มาบอกเลขเจ็ดเจ็ดกับสองห้าห้าสองจ้ะ
อืม
เน้นๆแค่นี้เหรอคะ
แม่นค่ะ เน้นๆจ้ะซื้อเอาเลยจ้ะถูกแน่นอนจ้ะ
ถูกแน่นอน เป็นผีใช่ไหมคะ
เป็นผีจ้ะ
เป็นผีในฝันใช่ไหมคะ
เป็นผีในฝันจ้ะ
แล้วพี่กลัวไหมในฝัน
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว
ฝันตอนจะสว่างค่ะ
อืม
อ่า
ตีสี่ตีห้าค่ะ
ฝันเมื่อไหร่คะ
ฝันคืนวันที่แปดจ้ะ
คือวันที่แปดเป็นวันพระพอดีเนาะ
เป็นโอไปวันพระ
แมนวันมาพระพอดีจ้ะ
อ๋อ
อืมเขาจะมาขอส่วนบุญเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
มาขอส่วนบุญนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าถึกแล้วจะทำบุญไปให้ค่ะ
อืม อ่าอ่าเลขอะไรคะบอกอีกทีนะคะ
อืม
เจ็ดเจ็ดกับสองห้าห้าสองค่ะ
เจ็ดเจ็ดกับสองห้าห้าสองนะคะ
ค่ะ
เน้นๆนะคะ
เน้นๆเลยค่ะ
จ้ะเน้นๆเลยพี่ชื่ออะไร
ชื่อหญิงค่ะ
พี่หญิงเนาะพี่หญิงนะคะ
จ้ะ อาจารย์หญิงค่ะ
โอ้อาจารย์หญิงอัน
อืมอ่า
ให้สี่งวดห้างวดแล้วค่ะ
นี้เจออาจารย์ โอ้
อืม
เมื่องวดที่แล้วก็ถูกค่ะ
แล้วงวดที่แล้ว
ไอ้งวดที่ออก อะไรตัวไหนสามแปดหรืออะไรเอ้ยสี่สาม
สี่สามแปดสี่สามแปดค่ะแล้วก็ข้างล่างหกหนึ่งค่ะ
อืม
อืมอันนั้นก็ให้ถูกใช่ไหม
อืม
ให้ถูกค่ะ
อืม
คนตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้ว
อ
อ๋อแล้ว
ผีตัวเดียวกันนี่แหละ
ืม
โอ้ผีตัวเดียวกัน
เดี๋ยว
จ้ะ
อ่างวดนี้ก็มาให้อีกเน้นๆอีก
งวดนี้ก็ไม่อีกเน้นๆค่ะ
อืม
อืม
เขียนให้เลยค่ะแดงจึงคืงเลยค่ะ
โอ้
เออแดงจึงคือ
เขียนให้แดงจึงหึงเลยจ้ะ
แมนอย่าขอส่วนบุญค่ะ
โอ้โห อืม
กฤษณะคือหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อออกกฤษณะ
กฤษณะหลวงพ่อ
อ๋ออ่างั้นก็ต้องตามแล้วนี่ให้เลขเด็ดขนาดนี้
โอ้สองหาโอ้เราแล้วไว้สองหา
นี่จ้ะ
เจ็ดเจ็ดสองอาจารย์หญิง
จ้ะ
เอ้าหญิง
อ่านี่
ก็แปลกนะสามที่งวดผ่านมาเอ๊ะ
เลขของอาจารย์ของพี่หญิงนะคะ
เป๊ะเป๊ะของเขาอยู่ เป็นไปได้ยังไงวะ